ส่วนทุกภาคส่วน ถือว่าเป็นบุญที่เรามีโอกาสได้มาร่วมในพลังบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ฉะนั้นวันนี้เราท่านทั้งหลาย ที่กำลังเดินทางมาแล้วเข้าสู่ศาลาปฏิบัติธรรมวราตรี ถือว่าเป็นศาลาที่ มีความสง่างามในที่เราเห็น เป็นเพราะเราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสจัดสรรให้มันเกิดขึ้นมีความสง่างามในเบื้องต้น วันนี้เราทุกคนจะทำปฏิบัติให้มันเกิดขึ้นหนึ่งความดีที่มีให้ทาน สองความดีเกิดจากการรักษาศีล ความดีที่เกิดจากการท่องบนสาธยายเจริญจิตภาวนาความดีเหล่านี้ท่านทั้งหลายจะปรากฏแก่เราท่านทั้งหลายเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาตรงปุ๊บเราจะร่วมสู่พิธีการตอนนี้ส่วนราชการต่างๆ ในเขตพื้นที่ ในเขตตำบล และหัวหน้าส่วนในเขตอำเภอนางรองก็กำลังเดินทางเข้ามาสู่ภายในวัดป่าอัมพวัน กำลังเดินทางเข้ามาสู่ภายในวัดป่าในส่วนวันนี้ ในการเตรียมสถานที่ก็ได้ส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองยายพิมพ์เจ้าหน้าที่และก็บรรดาญาติโยมจิต